โอ้ มะม่วงบ้านเฮา มะม่วงแก้วมันดีแนวหนึ่งครับ มันสิบ่ส้มแฮง กำลังพอดีกินครับ สองฝาครับ สองฝา ทั้งตอนปลาแดก ทั้งหอม อย่าเหี่ย อย่าเหี่ย เบิ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อผมครับ บ่าววี ผมอยู่กับช่องบ่าววีฟรีสไตล์ครับพี่น้อง มาครับ มื้อนี้มากินส้มบักม่วงแซ่บๆ ครับพี่น้อง อยู่นำกันแบบจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดเลยครับ เบิ่งนี่ แจ่วปลาแดกตวงๆ พี่น้องเบิ่งนี่ ใส่หอมแดงหลายๆ ใส่น้ำตาล ใส่พริก แป้งนัวหลายๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ครับผม บักม่วงฝานมาเรียบร้อยครับ มาครับมา เข็ดแข้วเห็นแล้ว จี๊ดจ๊าด สะใจครับ ส่วนขึ้นคำใหญ่ๆ ครับ อันนี้เป็นมะม่วงแก้วครับผม ปลาร้าเน้นๆครับปลาแดกมันจังคัก แซ่บแบบตาหวานครับ <laughs> นะครับพี่น้อง เบิ่งครับทับซ้อน อ๋อย เบะ ของแสบเฮียแล้วครับ หอมแดง เบิ่งครับพี่น้อง คักแต่เนาะ ครับปรับของอันนี้จักหน่อยพี่น้อง จะได้แบบ ใกล้ๆชิดๆกันนะ โอ้ มะม่วงบ้านเฮา มะม่วงแก้วมันดีแนวหนึ่งครับ มันสิบ่ส้มแฮง กำลังพอดีกินครับ สองฝาครับ สองฝา สะใจครับ เบิ่งพี่น้อง ทั้งตอนปลาแดก ทั้งหอม อย่าเหี่ย อย่าเหี่ย เบิ่งครับ มะม่วงหลายครับปีนี้ ถือว่าทุกที่มีกินครับ แฮงกินแฮงแซ่บพี่น้องเอ้ย เบิ่งสิอัดนี่ เอ้า บ่อยู่นะครับ จักคำใหญ่ๆ ครับ โอ้ แซ่บครับมื้อนี้ บักม่วง ส้มบักม่วงใส่กับแจ่วปลาแดกแบบคักๆ เลยนะครับพี่น้อง เอามาฝากพี่ตอนน้องเป็นคลิปแบบกินส้มบ้านเฮา แซ่บ ส้ม เผ็ด เค็ม รวมมิตรอยู่ในหม่องเดียวเด้อ แซ่บอีหลีครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อ ฝากช่องบ่าววีฟรีสไตล์ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจนำแน่ เดี๋ยวจะหาคลิปดีๆ มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม